หมาขนคำออกลูกเป็นเด็กแฝดสาวสองคน นางยักษ์นอนทรมานจากการเป็นฝีอยู่ใต้หุบเหว จนนางบัวทองตกลงมาทับฝีแตก นางยักษ์จึงมอบทองคำมากมายให้กับนาง แต่พี่สาวของนางกลับถูกนางยักษ์ไล่จับกินครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมนิกเองครับในวัฒนธรรมล้านนานั้นนะครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมาที่ออกลูกเป็นคนอยู่เรื่องหนึ่งครับทุกคน เป็นหมาที่มีขนสีทอง ถูกเล่าสืบต่อกันมาในหลาย ๆ พื้นที่ ชื่อเรื่องหรือว่าเนื้อหาเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่แก่นของเรื่องก็ยังคงเหมือนกันทำไมหมาถึงออกลูกเป็นคนได้ แล้วหมาจะเลี้ยงดูลูกยังไง เรื่องราวจะจบลงแบบไหน เกิดเรื่องราววุ่นวายอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัว แล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับ ถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม นานมาแล้วนะครับ ณ บริเวณตีนเขาแถวแถวจังหวัดลำปาง มีนายพรานหนึ่งคน อาศัยอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน วันหนึ่งครับ นายพรานเนี่ยได้ทำกับข้าวกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว กะว่าจะกินให้อร่อยจู่ๆก็มีหมาตัวเมียขนสีทองสวยงามมาก เดินมากระดิกหางมองดูนายพรานกินข้าว เมื่อนายพรานกินอิ่มแล้ว เขาจึงเทเศษอาหารให้หมากิน พอมันกินเสร็จเนี่ยมันก็ไม่ยอมหนีไปไหนเลยนะครับนายพรานจึงเลี้ยงมันเอาไว้ตามมีตามเกิด วันไหนมีอาหารเหลือก็แบ่งให้หมากิน วันไหนไม่มีมันก็ต้องอด แต่หมาตัวนี้มันก็ไม่เคยหนีไปไหนเลยกระทั่งวันหนึ่งครับทุกคน หมาที่เขาเลี้ยงไว้เกิดตั้งท้องขึ้นมา ทั้งๆที่แถวนั้นไม่มีหมาตัวผู้เลยแม้แต่ตัวเดียว นายพรานเนี่ยจึงเกรงว่าตนจะถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าวิปริตมีเมียเป็นหมา นายพรานจึงคิดหาวิธีที่จะกำจัดหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งปกติแล้วนะครับ เวลากลางคืนเนี่ยนายพรานจะเอาหมาไว้บนบ้าน แล้วก็ยกบันไดเก็บไว้เพื่อไม่ให้มีสัตว์ป่าขึ้นมาทำอันตรายได้ แต่คืนนั้นเองครับนายพรานได้ปล่อยหมาเอาไว้นอกบ้าน แล้วยกบันไดเก็บเอาไว้ กะว่าจะให้เสือเนี่ยมาคาบเอาหมาไปกิน และตกดึกคืนนั้นเองล่ะครับ ก็มีเสือมาที่บ้านของนายพรานจริงๆ แม่หมาเนี่ยกลัวมากๆ รีบวิ่งหนีสุดชีวิต ไปจนถึงดอยผาสามเส้า บริเวณนั้นเนี่ยถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสามลูก ด้านบนเป็นโพรงหิน แข็งแรงพอที่จะบังแดดบังฝนได้ แม่หมาจึงรีบวิ่งไปหาคาบเอาเศษผ้าที่ชาวบ้านทิ้งไว้ณชายป่า เอามาปูเป็นที่นอน กระทั่งหลายวันต่อมา แม่หมาก็ได้คลอดลูกออกมาเป็นเด็กแฝดผู้หญิงสองคนหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากๆแม่หมาเนี่ยก็คอยเลี้ยงดูทนุถนอมเด็กน้อยสองคนเป็นอย่างดีเด็กทั้งสองก็เติบโตขึ้นด้วยน้ำนมของแม่หมาเมื่อน้ำนมของแม่หมาไม่พอกินแม่หมาก็จะวิ่งออกจากโพรงถ้ำพยายามหาผลไม้ในป่าสลับกับการคาบเอาเศษอาหารที่ขโมยมาจากคนในหมู่บ้านนำมาคอยเลี้ยงดูลูกทั้งสองขโมยเอาเสื้อผ้าที่ชาวบ้านตากเอาไว้บนราวมาให้ลูกได้ใส่ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนลูกทั้งสองเติบโตเป็นสาวสวยคนพี่เนี่ยชื่อว่าเชษฐิกาส่วนคนน้องเนี่ยชื่อว่าบัวทอง นางทั้งสองเนี่ยนะครับออกไปหาของป่าไปขายในตลาดแลกเอาเงินไปซื้อเอาข้าวและเสื้อผ้านำกลับมาเลี้ยงดูแม่หมาในโพรงถ้ำนานวันเข้าเนี่ยเรื่องราวความงามของนางทั้งสองก็เป็นที่เลื่องลือไปทั่วจนกระทั่งวันหนึ่งครับได้มีพรานป่าที่กำลังล่าสัตว์อยู่ริมหนองน้ำกลางป่าใกล้ๆกับโพรงของแม่หมาแล้วบังเอิญว่าในพรานเนี่ยได้มาเจอกับสาวงามทั้งสองคนที่กำลังเก็บเห็ดอยู่แถวนั้น พรานป่าเนี่ยตกตะลึงในความงามของฝาแฝดคู่นี้มากๆเลยนะครับไม่คิดว่าจะมีสาวงามมาอาศัยอยู่ในป่าเช่นนี้ได้ในพรานจึงรีบออกจากป่าเดินทางเข้าสู่วังหลวงทันทีหวังจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับพระราชาบรมโคตรแห่งเมืองพาราณสีซึ่งมเหสีของพระราชาบรมโคตรเนี่ยเพิ่งจะสิ้นพระชนไปก่อนเวลาอันควรทำให้บ้านเมืองตกอยู่ในความโศกเศร้า เมื่อในพรานเดินมาถึงวังหลวงเขาก็รีบเข้าไปแจ้งกับพระราชาทันทีว่าเขาเนี่ยได้เจอกับหญิงชาวป่าสองคนซึ่งมีความงดงามแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมาะสมจะเป็นมเหสีของพระราชามากๆซึ่งพวกอำมาตย์เนี่ยก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับว่าพระราชาเนี่ยควรจะอภิเษกใหม่อีกครั้งจะได้มีพระราชโอรสและพระราชธิดาไว้สืบราชสมบัติบ้านเมืองจะได้ผ่านเวลาที่แสนโศกเศร้านี้ไปได้สักทีจนวันรุ่งขึ้นครับพระราชาจึงจัดขบวนสุดยิ่งใหญ่ออกเดินทางเข้าป่าไปยังผาสามเส้าเพื่อไปรับเอานางทั้งสองมาเป็นชายา เมื่อมาถึงป่าที่นายพรานบอกแล้วพระราชาก็สั่งให้ข้าราชบริพารหยุดรอแล้วเสด็จเข้าป่าไปกับนายพรานเดินย่องไปเงียบๆจนไปถึงโพรงถ้ำริมผาสามเส้าพระราชาและนายพรานก็ส่องเข้าไปในโพรงถ้ำและก็ได้เจอกับนางเชษฐิกาและนางบัวทองอยู่ในโพรงถ้ำซึ่งขณะนั้นเนี่ยแม่หมาไม่อยู่นะครับ พระราชาได้แนะนำตัวเองกับพวกนางพยายามพูดคุยเพื่อให้นางทั้งสองเนี่ยรู้สึกสบายใจพร้อมกับชวนให้นางทั้งสองเข้าไปอยู่ด้วยกันในวังหลวงนางเชษฐิกาเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆที่ตัวเองจะได้เข้าไปอยู่ในวังนางจึงรีบออกจากโพรงถ้ำไปหาพระราชาทันทีแต่ทว่านางบัวทองเนี่ยไม่ยอมออกมานะครับเพราะนางเป็นห่วงแม่หมาที่ออกไปหากินแล้วยังไม่กลับมา นางเชษฐิกาก็พยายามหว่านล้อมอยู่นานกว่าที่นางบัวทองเนี่ยจะยอมไปด้วยเมื่อทั้งสองเดินทางกลับมาถึงเมืองพาราณสีแล้วพระราชาก็สร้างปราสาทให้อยู่คนละหนึ่งหลังให้พวกนางได้อยู่อย่างสุขสบายในแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลยล่ะครับ ตัดมาทางฝั่งของแม่หมาเนี่ยเมื่อกลับมาถึงโพรงถ้ำแล้วไม่เจอลูกๆแม่หมาก็ตกใจมากกลัวว่าลูกเนี่ยอาจจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายแม่หมาจึงออกตามหาลูกไปทั่วแต่หายังไงก็หาไม่พบครับนางจึงได้แต่เห่าหอนและตะกุยหน้าผาจนเกิดเป็นรอยคล้ายกับเล็บเท้าฝังอยู่ในเนื้อหินผาซึ่งปัจจุบันนี้ชาวบ้านเรียกกันว่ารอยตีนหมาขนคำร้องไห้หาลูกสาวครับ เมื่อเรื่องนี้เนี่ยนะครับทราบไปถึงหูของพระอินทร์พระอินทร์ก็รู้สึกเวทนาแม่หมาเป็นอย่างมากจึงเนรมิตให้แม่หมาเนี่ยสามารถพูดภาษาคนได้เพื่อที่จะได้ใช้ไปสอบถามผู้คนและตามหาลูกสาวต่อ แม่หมาได้ดมกลิ่นตามรอยเท้าคนและรอยเท้าช้างที่พบออกจากป่าเข้าสู่เมืองและก็ถามไถ่กับชาวบ้านมาเรื่อยจนมาถึงปราสาทหลังใหม่ในพระราชวังของเมืองพาราณสีแม่หมาก็ได้เห็นนางเชษฐิกาลูกสาวของตนสวมใส่เสื้อผ้าสวยงามมากและกำลังกินอาหารรสเลิศมีคนคอยปรนนิบัติรับใช้อย่างสุขสำราญแม่หมาก็ส่งเสียงเห่าหอนเป็นสัญญาณบอกให้ลูกสาวเนี่ยรู้ว่าแม่มาหาแล้วเมื่อนางเชษฐิกาได้ยินเสียงเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเพราะนางกลัวว่าหากคนรู้ว่านางเป็นลูกหมา นางอาจจะถูกพระราชาปลดลงจากตำแหน่งราชเทวีได้นางเชษฐิกาจึงรับสั่งให้ทหารไปไล่หมาออกไปให้พ้นจากปราสาทของนางพวกทหารจึงกลูกันเข้าไปไล่ทุบตีแม่หมาจนต้องวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะชานเมืองกระทั่งถึงรุ่งเช้าแม่หมาก็ตามกลิ่นลูกสาวมาที่ปราสาทหลังใหม่อีกหลังหนึ่งใกล้ๆกันก่อนจะส่งเสียงเห่าหอนเหมือนเคยซึ่งปราสาทหลังนี้มันก็คือปราสาทของนางบัวทองนั่นเองครับ เมื่อนางบัวทองได้ยินเสียงเนี่ยก็จำได้ทันทีนะครับว่ามันเป็นเสียงของแม่หมา นางจึงรีบวิ่งออกไปที่หน้าปราสาทเดินร้องไห้เข้าไปกอดแม่ด้วยความคิดถึง นางบัวทองเนี่ยได้เห็นแม่บาดเจ็บมีบาดแผลเต็มตัวจึงสอบถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่หมาก็เล่าให้ฟังว่าถูกทหารไล่ตีมานางบัวทองจึงสั่งให้บ่าวไพร่ของนางทุกคนไม่ให้ทำร้ายสุนัขตัวนี้โดยเด็ดขาดพร้อมกับจัดข้าวปลาอาหารอย่างดีมาให้แม่หมากินจนอิ่มก่อนจะนั่งพูดคุยกันจนค่ำแม่หมาก็ขอลาลูกเพื่อกลับไปนอนที่โพรงถ้ำของตนเพราะไม่อยากจะให้ลูกเนี่ยต้องเดือดร้อนแม้ว่านางบัวทองจะพยายามอ้อนวอนให้แม่หมาอยู่ด้วยกันในปราสาทแล้วก็ตามแต่แม่หมาเนี่ยก็ยืนกรานว่าจะต้องกลับไปนับจากวันนั้นเองล่ะครับแม่หมาก็เที่ยวแวะเวียนมาหาลูกสาวทั้งสองในปราสาทแทบทุกวันแต่ทุกครั้งที่นางไปหานางเชษฐิกาแม่หมาก็จะถูกไล่และถูกทุบตีเสมอแตกต่างจากนางบัวทองครับที่เฝ้ารอให้แม่มาหาทุกวันและพยายามขอให้แม่อยู่ด้วยตลอดจนครั้งสุดท้ายที่แม่หมาไปหานางเชษฐิกาเนี่ยนางเชษฐิกาได้บอกกับแม่หมาว่าต่อไปนี้อย่าได้มาหานางอีกเลยเพราะตอนนี้เนี่ยนางเป็นถึงเทวีแห่งเมืองพาราณสีไม่ใช่ลูกหมาอีกต่อไปแล้วก่อนจะสั่งให้ทหารไล่ตีแม่หมาด้วยความสะใจหลังจากนั้นเองล่ะครับแม่หมาก็มาหาแต่นางบัวทองไม่ไปหานางเชษฐิกาอีกเลยครับผม กระทั่งหลายวันต่อมานะครับเหล่านางสนมเนี่ยก็เริ่มซุบซิบนินทากันเพราะสงสัยว่าสองพี่น้องฝาแฝดคู่นี้อาจจะเป็นลูกหมาพวกนางสนมจึงพากันไปกราบทูลพระราชาบอกว่ามีหมาตัวหนึ่งมาหานางบัวทองทุกวันและทุกครั้งที่หมาตัวนี้มาหาเนี่ยนางบัวทองก็จะจัดหาอาหารมาเลี้ยงดูอย่างดีแถมยังนั่งกอดและพูดคุยกันจนมืดค่ำซึ่งพระราชาเองเนี่ยก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับจึงสั่งให้ทหารคอยสังเกตและรายงานบ่อยๆกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับนางบัวทองเนี่ยได้มาขอหีบไม้ขนาดใหญ่ประมาณ4 ศอกจากพระราชาโดยบอกพระราชาว่าจะเอาไปใส่สมบัติแต่จริงๆแล้วนะครับนางจะเอาไปไว้เป็นที่นอนและที่หลบซ่อนของแม่หมาซึ่งหลังจากที่มีหีบแล้วเนี่ยแม่หมาก็ได้อยู่กับลูกสาวโดยอาศัยอยู่ในหีบภายในปราสาทของนางบัวทองทุกวันทุกคืนเลยล่ะครับจนกระทั่งทหารเนี่ยเริ่มสังเกตเห็นว่านางบัวทองชอบเอาอาหารส่งเข้าไปในหีบทุกวันเหมือนกับว่ามีใครอยู่ในนั้นทหารจึงเอาเรื่องนี้มารายงานแก่พระราชาเมื่อพระราชาเสด็จมาที่ปราสาทของนางบัวทองพระราชาก็สั่งให้ทหารเปิดหีบดูปรากฏว่าในหีบนั้นเต็มไปด้วยสมบัติมากมายตามที่นางบัวทองเคยบอกเอาไว้ตอนที่มาขอหีบเลยแหละครับ พระราชาเนี่ยก็ถามกับนางบัวทองว่าไปเอาสมบัติเหล่านี้มาจากไหน นางบัวทองก็รีบตอบออกไปด้วยความตกใจว่าไปเอามาจากถ้ำบนเขาสามเส้าที่ที่นางเคยอาศัยอยู่จากนั้นพระราชาก็ถามต่ออีกว่าเอามาหมดแล้วหรือยังนางบัวทองก็บอกว่ายังไม่หมดเมื่อสอบถามกันเรียบร้อยแล้วพระราชาก็เสด็จกลับปล่อยให้นางบัวทองอย่างงุนงงว่าแม่หมาหายไปไหน นางบัวทองเนี่ยค้นหาแม่หมาจนทั่วแต่ก็ไม่เจอนางเสียใจมากร้องห่มร้องไห้จนหมดสติไปเลยนะครับ ทันใดนั้นเองเหล่าเทวดาอารักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ฟื้นคืนสติให้กับนางบัวทองพร้อมกับเล่าให้นางฟังว่าก่อนที่พระราชาจะเสด็จมานั้นแม่หมาได้สิ้นใจตายไปเพราะหมดอายุไขแล้วพระอินทร์เนี่ยได้นำเอาร่างของแม่หมาไปทำศพแล้วก็เนรมิตทองคำใส่เอาไว้ในหีบแทนเมื่อทราบดังนั้นแล้วนางบัวทองจึงจัดดอกไม้ธูปเทียนมากราบบูชาวิญญาณของแม่ด้วยความอาลัยกระทั่งในอีก7 วันต่อมาครับพระราชาก็ได้รับสั่งให้นางบัวทองกลับไปเอาสมบัติที่เหลือบนเขาอีกครั้งโดยคราวนี้เนี่ยให้มีไพร่พลติดตามไปช่วยด้วย จากนั้นนะครับนางบัวทองก็นำทางไพร่พลเดินขึ้นเขาวกไปวนมาเพราะนางไม่รู้จะไปเอาสมบัติจากที่ไหนเนาะจนเวลาใกล้จะค่ำไพร่พลทุกคนรวมถึงช้างม้าที่ขี่มาก็เหนื่อยล้ามากๆนางบัวทองจึงสั่งให้หยุดพักอยู่ที่เชิงเขาส่วนตัวนางก็ขอขึ้นไปบนเขาไปหาที่ซ่อนสมบัติต่อนางบัวทองเดินตรงไปที่โพรงถ้ำสถานที่ที่ตนเคยอยู่อาศัยกับแม่พร้อมกับเด็ดดอกไม้ไปกราบไหว้นึกถึงแม่หมาพูดกับแม่หมาว่าบัดนี้นางไม่มีทางออกแล้วนางโกหกพระราชาหากกลับไปเนี่ยก็คงถูกเนรเทศจะขอตามไปอยู่กับแม่หมาบนสวรรค์จากนั้นนะครับนางบัวทองก็ออกจากโพรงถ้ำเดินเลาะไปเหนือลำห้วยมองหาเหวลึกเพื่อที่จะฝากร่างของนางจนไปถึงชะง่อนผาแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเหวลึกมองไม่เห็นด้านล่างเลยนะครับ นางบัวทองเนี่ยทิ้งร่างของตัวเองลงจากหน้าผาดิ่งลงไปในหุบเหวด้านล่างทันใดนั้นเองร่างของนางก็กระแทกเข้ากับบางสิ่งนุ่มๆก่อนจะเกิดเสียงระเบิดขึ้นพร้อมกับมีเสียงทุ้มใหญ่ของใครสักคนพูดออกมาว่าหนองไหลแล้วซึ่งเจ้าของเสียงนั้นก็คือนางยักษ์ผีเสื้อห้วยที่กำลังทุกข์ทรมานจากการเป็นฝีมานานจนกระทั่งนางบัวทองเนี่ยกระโดดลงมาโดนฝีของนางจนแตกนางบัวทองที่เห็นนางยักษ์เจ็บปวดเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบช่วยนางยักษ์กดฝีจนหายเจ็บนางยักษ์ก็ลุกขึ้นพร้อมกับขอบใจนางบัวทองแล้วก็ถามนางบัวทองไปว่า นางตกลงมาในหุบเหวแห่งนี้ได้ยังไงนางบัวทองก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังบอกว่านางเนี่ยไม่มีทางออกเพราะนางโกหกพระราชาว่าจะมาเอาสมบัติบนเขาแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีหากนางกลับไปก็คงถูกลงโทษอย่างหนักนางยักษ์เนี่ยจึงบอกกับนางบัวทองว่าไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องสมบัติก่อนจะเนรมิตทองคำมากมายให้กับนางบัวทองกระทั่งถึงรุ่งเช้านางบัวทองก็ร่ำลากับนางยักษ์เดินลงจากเขามาบอกให้ไพร่พลไปขนทองคำมากมายกลับไปยังพระราชวังแถมนางบัวทองเนี่ยยังแบ่งทองคำส่วนหนึ่งแจกจ่ายให้กับไพร่พลทุกคนของนางด้วยกระทั่งเมื่อมาถึงพระราชวังพระราชาก็ดีใจและชื่นชมนางบัวทองเป็นอย่างมากจึงแต่งตั้งให้นางบัวทองเป็นราชเทวีนับแต่วันนั้นเลยล่ะครับ ข่าวการไปเอาทองคำของนางบัวทองเนี่ยแพร่สะพัดไปทั่วเมืองเลยนะทุกคนชาวบ้านต่างพากันยกย่องสรรเสริญนางบัวทองทำให้นางเชษฐิกาเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยานางจึงมาถามน้องสาวว่าไปเอาทองคำมากมายแบบนั้นมาจากไหนซึ่งนางบัวทองเนี่ยก็เล่าทุกอย่างให้พี่สาวฟังแบบละเอียดยิบเมื่อนางเชษฐิการรู้แล้วนางก็ไปกราบทูลกับพระราชาว่ายังมีสมบัติอีกเยอะบนเขาสามเส้าเดี๋ยวนางเนี่ยจะไปขนมาให้อีกพร้อมกับขอหีบใส่สมบัติอันใหญ่ๆเพราะจะต้องใส่สมบัติจำนวนมากพระราชาก็ประทานหีบใบใหญ่ให้นางพร้อมกับจัดไพร่พลจำนวนมากให้ตามที่นางขอด้วยนางเชษฐิกาและไพร่พลเนี่ยออกเดินทางไปจนถึงเชิงเขาซึ่งก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้วนะครับจากนั้นนางเชษฐิกาเนี่ยก็บอกให้ไพร่พลพักรออยู่ที่เชิงเขาส่วนตนเองก็ขึ้นเขาไปยังโพรงถ้ำที่เคยอาศัยอยู่กับแม่หมาและน้องสาวเมื่อไปถึงภาพเก่าๆก็ผุดขึ้นมาให้นางนึกถึงอดีตที่แสนลำบากเป็นความทรงจำที่นางไม่อยากจะจดจำมันอีกต่อไป นางเชษฐิกาเนี่ยได้หอบเอาใบไม้แห้งมายัดใส่เข้าไปในโพรงถ้ำจนเต็มก่อนจะจุดไฟเผาจนแทบไม่เหลือร่องรอยของความทรงจำอยู่เลยแหละครับควันไฟเนี่ยปกคลุมไปทั่วป่านางเชษฐิกาก็เดินลัดเลาะไปตามสันเขาจนไปพบกับชะง่อนผาที่นางบัวทองเล่าให้ฟังนางเชษฐิกาก็หยุดอยู่ตรงชะง่อนผานั้นแล้วอธิษฐานว่าขอให้กระโดดลงไปถูกร่างของนางยักษ์ด้วยเถิดจะได้ขอเอาทองคำกลับไปเยอะๆพอพูดจบปั๊บนางเชษฐิกาก็กระโดดลงไปทันทีร่างของนางตกลงไปกระแทกกับร่างของนางยักษ์นางยักษ์เนี่ยก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับเพราะนางเชษฐิกาเนี่ยกระโดดลงไปโดนแผลฝีที่เพิ่งหายพอดี นางยักษ์เนี่ยโกรธมากแต่ก็งงนิดหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าหน้าตาของนางเชษฐิกาเนี่ยเหมือนกับนางบัวทองมากๆนางเชษฐิกาบอกกับนางยักษ์ว่าน้องสาวของข้าเล่าให้ฟังว่าเจ้าเนี่ยมีทองคำอยู่เป็นจำนวนมากเอามาให้ข้าทั้งหมดเถอะข้าจะเอาไปถวายพระราชาพระราชาจะได้แต่งตั้งให้ข้าเป็นอัครราชเทวีแต่ทันทีที่นางยักษ์ได้ฟังเนี่ยนางยักษ์ก็ตอบสวนออกมาทันทีว่าคนบาปโลภมากไม่รู้จักบุญคุณมารดาอย่างเจ้าไม่ควรจะได้รับสมบัติจากข้าก่อนจะขยายร่างใหญ่โตไล่จับนางเชษฐิกามากินเป็นอาหารครับ นับตั้งแต่วันนั้นมาล่ะครับนางบัวทองก็ได้เป็นราชเทวีอาศัยอยู่ในปราสาทร่วมกับพระราชาบรมโคตรด้วยความสุขความเจริญสืบต่อไปตลอดชั่วอายุไขของนางเลยล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของหมาขนคำที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย